สวัสดีค่ะนักเรียนในชั่วโมงนี้นะคะ เราก็มาเจอกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ในแบบฝึกหัดที่ 14.3 นะคะ เรื่องสถานการณ์การลบนะคะ เราจะขึ้นเรื่องใหม่ สถานการณ์การลบเพราะว่าครั้งที่แล้ว เราเรียนถึงเรื่องสถานการณ์การบวกนะคะ เราไปดูตัวอย่างแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ สถานการณ์การลบนะคะก็คือการทำให้จำนวนของสิ่งของนั้นมันน้อยลงหรือว่าลดลงนั่นเองเพราะว่ามันหายไป เรามาดูว่ามันหายไปแบบไหนมาดูจากสถานการณ์ตัวอย่างกันเลยค่ะเด็กๆ สถานการณ์วันนี้ทำเค้กส้มได้24ชิ้นนะคะทำเค้กส้มได้24ชิ้น เพื่อนบ้านให้เพื่อนบ้านนะคะให้เพื่อนบ้าน20ชิ้น เรามาดูเลย คุณแม่ทำเค้กส้ม24ชิ้น ให้เพื่อนบ้าน20ชิ้น คุณแม่เหลือเค้กส้มเท่าไหร่เห็นไหมคะเห็นตรงนี้ไหม นี่ เรามาดูวิธีการ ลบกันเลยอันดับแรก24เขียนเลยค่ะ4คือหลักหน่วย2คือหลัก10อ่านว่า24นะคะและจำนวนที่2 20 0คือหลักหน่วย2คือหลัก10นั่นเอง2ขีดคือเท่ากับนะคะเด็กๆ0ลบ4หรือ4ลบ0 4ลบ0เท่ากับเท่าไหร่คะเท่ากับ4 2ลบ2เท่ากับ จำนวนเท่ากันลบกันก็จะได้0แสดงว่าคำตอบข้อนี้คือ4ใช่ไหม เรามาดูเลยค่ะ นี่ มีทั้งหมดมีเค้ก24ชิ้นเอาออกไป4เอาออกไป3อะไรเอาออกไป20เค้กทั้งหมดนะคะมี24ชิ้นเอาออกไป20ชิ้นก็เหลือ4ชิ้นคือ1 2 3 4คำตอบข้อนี้นะคะก็24ลบ20เท่ากับ4ชิ้นค่ะเด็กๆ ข้อต่อมานะคะแม่ทำเค้กส้มกับเค้กกล้วยหอมได้48ชิ้น48ชิ้นนะคะเป็นเค้กส้ม24ชิ้นคำถามคุณแม่ทำเค้กกล้วยหอม48ลบ24 อ้าวตั้งวิธีลบกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็เขียน48นะคะ4คือหลัก10 8คือหลักหน่วย ต่อมา24 2คือหลัก10 4คือหลักหน่วย เวลาเราเขียนหลักต้องตรงกันนะคะหน่วยก็ต้องตรงกับหลักหน่วย10ก็ต้องตรงกับหลัก10มี8ลบออก4ค่ะเด็กๆมี8ลบออก4หรือเราจะนับจาก4ไปหา8ก็ได้4 5 6 7 8ก็ได้เท่ากับ4ค่ะ อึ๊บอ้าวโทษทีมันตัวเลขมองไม่ค่อยเห็น ก็เท่ากับ4นะคะต่อมา4ลบ2มี4เอาออก2ก็เหลือ2ปึ๊บ คำตอบข้อนี้นะคะนักเรียนสังเกต มี24ทั้งหมดนี้คือ24นะคะแล้วเอาออกไป24เอาตัวนี้ออกไปตัดทิ้งเลยตัดทิ้ง นี่ตัดทิ้งนะคะแล้วก็จะเหลือสีเหลือง10 20 21 22 23 24ก็เท่ากับ คุณแม่ทำเค้กกล้วยหอมนะคะ48ชิ้นเอาออกไป24ก็เท่ากับ24คำตอบข้อนี้คือ24ค่ะเด็กๆ ข้อต่อ มานะคะ แม่ทำซาลาเปาให้แก้วตา10ลูก ทำซาลาเปาให้ใบบัว15ลูกนะคะ นี่แก้วตานะคะ แก้วตามีซาลาเปา10ลูกใช่ไหมคะ10ลูกต่อมาใบบัวมี ซาลาเปา15ลูก นี่ส่วนต่างก็คือตรงนี้นะคะต่างกันเท่าไหร่ แม่ทำซาลาเปาให้แก้วตาน้อยกว่าใบบัว15ลบ 10นี่เท่ากับ5ลูกข้อนี้นะคะมันมีแผนผังเราไม่จำเป็นต้องแสดงวิธีทำเพราะว่าอะไรด้านบนมันบอกอยู่แล้วว่า10ด้านล่างมันบอกอยู่แล้วว่า15นี่เราดูตรงนี้ส่วนต่างตรงนี้ มันต่างกัน5แสดงว่าคำตอบข้อนี้คือ10ลบ5เท่ากับ15ลบ10เท่ากับ5นั่นเองมี15เอาออก10เราในสิเรามาดูสิ 5ลบ0เท่ากับ5 1ลบ1เท่ากับ0คำตอบข้อนี้คือ5นะคะเราไปดูข้อต่อไปค่ะเด็กๆ นะหรือแม่ทำซาลาเปาให้ใบบัวมากกว่าแก้วตา15ลบ10เท่ากับ5ลูกนะคะ ต่อมาแม่จะทำซาลาเปาให้คุณครูไพลิน25ลูกแม่ทำไปแล้ว17ลูกนะคะ นี่จะทำคือทั้งหมด25ลูกใช่ไหมคะนี่เราดูตรงนี้นะคะสุดท้าย25ลูกนะและทำแล้ว17ลูกอ้าวนี่ แม่ต้องทำซาลาเปาเพิ่มอีก25ใช่ไหมอันนี้คือวิธีลบ ทำไปแล้วให้ครูไพลิน25ทำไปแล้ว17เรามาตั้งวิธีการ ลบกันเลยถ้าเราดูตามแผนผังเราไม่ต้อง ดูก็ได้ว่า ลบเท่าไหร่ ตั้งเขียนเลย25 17ปึ๊บ ลบ15ลบ7ไอ้ข้อนี้มันต้องยืมนะคะข้อนี้มันต้องยืม7ลบ5ไม่ได้เพราะว่า7เยอะกว่า5น้อยกว่าฉะนั้น5ก็เลย มายืม2มายืม2ที่เป็นหลักหน่วยแสดงว่า2ก็ต้องเหลือ1นะคะ2ก็ต้องเหลือ1แสดงว่า5ก็ต้องเป็น15เพราะว่ายืมมา1ก็คือหลัก10 7ลบ15หรือ15ลบ7เท่ากับเท่าไหร่คะมี15ออก7ก็เหลือ8ต่อมา1ลบ1เท่ากับเท่าไหร่คะ1ลบ1มีค่าเท่ากันเท่ากับ0ดังนั้นนะคะแม่ต้องทำซาลาเปา เพิ่มนะคะอีก8ลูก ในชั่วโมงนี้นะคะคุณครูก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า141และหน้า142ทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งคุณครูด้วยนะคะในชั่วโมงนี้เราเจอกันเพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ